ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ ຫຼືວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ພີ່ນ້ອງທາງຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຈິດ ອຸທຸມพรເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍມີຂ່າວດີເນາະ ຂ່າວดีที่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ชื่อว่าแม่พิรม เปรมพงษ์เนาะ เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่าวแสนจำนวนหนึ่งพี่น้อง ให้ไปช่วยเหลือครอบครัวของเอื้อยเตี้ยเนาะ เพิ่นอันที่ว่าเพิ่นมีอันลูก 12 คนหั้นนะพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ของหลายๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวจิตก็มาช่วยบ่าวแสนคือเก่าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหลายพอสมควรพี่น้อง ของก็คือข้าวสารอาหารแห้งเนาะ เป็นหมอน โอ้ เครื่องใช้สอยเนี่ยพี่น้อง หลายแนวเนาะ ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้อง ในก่อนสิไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อันบ่าวจิตก็สิให้เบิ่งเนาะ ว่าของในมื้อนี้พี่น้องว่าหลายส่ำใดเนาะ ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้า ก็คือสิประมาณนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็จะเป็นข้าวสารเนาะ ผ้าห่ม เครื่องใช้สอยในเฮือนครัวก็มีเด้อพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหมอนเนาะ ก็หลายแนวเลยพี่น้อง บ่าวแสนเพิ่นเอามาผู้เดียวบ่ได้พี่น้องเอ้ย เจ้า เจ้า ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปติดตามรับชมนำกัน เจ้า เจ้า ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวจิตก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตกับบ่าวแสนก็ขนของขึ้นเทิงเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังสิขึ้นไปเนาะ ขึ้นถามความรู้สึกของเพิ่นนะพี่น้อง <laughs> ว่าเพิ่นดีใจส่ำใดเนาะ เจ้า เจ้า ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปติดตามรับชมนำกันพี่น้อง <laughs> เจ้า เจ้า ขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนนี่เด้อ เจ้า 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 <laughs> เจ้า สบายดี เจ้า แน่ ผู้ใดผู้นั้นนอนบ่ผู้น่ะ โอ้ ผู้เพิ่นนั่นขี้ดื้อเนาะ ไห้แล้ว เจ้า เจ้า เอ้า ให้อันแม่เด้ซะ แม่ไปไสเนาะ?
แม่ไปเกี่ยวข้าว
แม่ไปเกี่ยวข้าวเนาะ <laughs> ก็คืออันเขารับจ้างบ่
โดยรับจ้างเอาเขา
ก็คือเพิ่นมื้อหนึงเพิ่นให้เท่าใดมื้อหนึง
แบบเรียกอันนั้นแก้วกันแล้วแหละก็วันยังให้เธอหนึ่ง
อ๋อจนเท่าเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นว่าจังให้ <laughs> นี่นอนบ่พุ่นนี่นอนกินนมแน่นอน
นะ
จ้าจ้าจ้าก็เป็นจังได๋ <laughs> ดีใจบ่มื้อนี้
ก็ดีใจหลาย
ดีใจหลายเนาะ
โดย
อ้ายก็ดีใจมื้อนี้ก็ได้ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อของให้หลายสิ่งหลายแนวอยู่เนาะเด้อก็ดีใจเนาะ <laughs> อ้ายก็ดีใจนำครอบครัวน้องหลายหลายเนาะก็จังไดน้องดาก็ส่งเสื้อได้เบิดทุกคนนะบ่กินนี่
โดย
ก็ดีใจบ่น้องดา
โดย
อ๋อ <laughs> น้องดาผู้หญิงนี่ก็คือมีสองชุดเนาะชุดอันกีฬากับชุดนักเรียนว่าซั่นติ
โดย
ก็เป็นจังไดน้องดาบ่ได้เข้าโรงเรียนติมื้อนี้ติ
โดย
เพิ่นหยุดบ่หรือจั่งใด
ปิด3 มื้อ
เพิ่นปิด3มื้อบ่
โดย
จ้าจ้าจ้าก็หลายสิ่งหลายแนวพี่น้องเอ้ยก็มีเกิบพร้อมเนาะพี่น้องเนาะก็ให้น้องเนาะให้น้องผู้หญิงเนี่ยก็น่าสิพอดีดอกเนาะ <laughs> ก็บ่เคยใส่เกิบบ่เคยได้ยินข่าวว่าบ่เคยใส่เกิบ
บ่เคยใช้เกิบดอกอันนี้แต่
ตัวนั้นผู้นั้นทั้งเกิบทั้งเสื้อเลยพุ่นน่ะเนาะ ก็ดีใจนำน้องเอ้ยดีใจนำครอบครัว ก็คือข้าวสารเนาะเอาข้าวสารมานี่ก็คือกระโดนเติบบ่น้องคำกินบ่นี่คือ
เดินเติบได้เดินป่าย
น่า น่าสิโดนเติบเนาะ จ้าจ้าก็มีมุ้งกับผ้าห่มก็นอนแต่เก่าก็มีมุ้งมุ้งอันเดียวนี่บ่
อันเดียวในหมู่อันนี้
มุ้งอันเดียวนี่คือนอนจักคนน่ะอันเดียวมุ้งอันน่ะ
สองของมึงลูกเลยสองคนของมันอยู่พุ่น
อ๋อแม่กับอันน้องๆนี่บ่มีมุ้งบ่
โดย
เนาะก็เป็นจังได๋กินข้าวได้บ่นี่
กินแล้ว
นั่งเจ็บๆน้องล่ะ
นั่งเจ็บเจ็บยัง
เมื่อยบ่ กินข้าวกับหยังมื้อนี้กินข้าวจังซี่
ตำมะหุง
กินกับตำบักหุ่งบ่ ก็เป็นจังได๋ข้าวน่ะยังเบิดบ่หรือจังไดยังบ่
บ่มีแล้วไปซื้อ
อ๋อก็คือเอาเงินซื้อไว้มื้อก่อนแล้วเนาะ
โดย
มันก็ <laughs> คือแต่เนาะน้องฮ้อนบ่ <laughs> ฮ้อนเนาะก็อดเอาน้องหลาเนาะเจ้าก็คือมีสาดเนาะน้องหลาเนาะก็คือสาดสามผืนนี่จากอ้ายเบิ่งก็คือสิพอดีเลยเนาะ
มาพอดี
พอดีพอดี เจ้าเจ้าเจ้าอ้ายก็ลืมมื้อนั้นน่ะอ้ายก็ขออนุญาตถามเด้อก็คือมื้อนั้นอันถามเรื่องพ่อเนาะก็คืออันพ่อเพิ่นอันปะห่างไปก็น้องกับแม่ก็สู้ชีวิตแบบนี้มาจักมาดนบ่หั้นนะ
กระโดดแล้วได้
โดนเติบบ่
โดยแล้วละ3 ปี
อ๋อก็คืออันน้องก็คือสู้ชีวิตกับแม่มา3 ปีเลยบ่
โดย
ก็ลำบากมาแต่โดนเนาะน้องเนาะก็อย่าเพิ่นเนาะเพิ่นไปแล้วเนาะเพิ่นบ่อันนั้นก็ จ้าๆตอนนี้ก็น้องก็สู้ใหม่เด้อน้องเด้อก็
โดย
สู้ใหม่ก็ที่ดินนี่แหละน้องอ้ายก็เริ่มถามเนาะมื้อนั้นเนาะก็เป็นดินของน้องได้บ่หรือจังได
บ่แม่นที่ดินเอื้อยที่มามันนั้นได้รูปกับเจ้า
อ๋อก็เป็นดินอ๋อคนในบ้านนี่บ่
โดย
มันให้อยู่
แล้วให้อยู่บ่มีที่ดินแล้วให้อยู่เด้
อ้ายคิดว่าแบบที่ดินของน้องเองอะนะ
อาศัยอยู่ของเพิ่นเฉย
ก็เฮือนนี่ก็เป็นเฮือนนี่ มันเฮือนของเราเองเนาะ
โดย เขาเอง
เจ้าก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ฝนตกในหัวบ่เนาะ
หัวหมด
หัวบ่ฟ้าก็หัวบ่
หัวหมดก็นอนบ่ได้เลย คดกระจูดให้มัน <laughs> นอนบ่ได้
สังกะสีก็หัวติน้องติ
โดยหัวหมด
หัวเบิดบ่
โดย แล้วมันตกแล้วก็นอนบ่ได้คดพู้นแหละ
เวลาฝนตกนี่นอนบ่ได้เลยเนาะ
โดย
เนาะน้องดา ก็จังได๋ก็สู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
เจ้าก็จังได๋น้องดาอยากกินบ่ขนมนะ <laughs> ได้กินอยู่บ่ขนมแบบนี้ได้กินอยู่บ่น้องดา
บ่เคยกินน้ำหมูดอกได้กินกันด้นๆเทื่อหนึ่ง
โดนๆเทื่อเนาะ
โดยที่ต้องทิกได้เทื่อหนึ่งบ่
ก็คือเฮาเน้นข้าวเนาะ
โดยเน้นแต่ข้าวอย่างเดียวเขามีงานกันเน้นแต่ข้าว
เจ้าก็ แต่สิ่งใดแน่อยู่น้องดามานี่ก็คือนี่เนี่ย มาม่าปลากระป๋องนมแบบนี้ก็ถือว่าเข้ากับเด็กน้อยอยู่เนาะเด็กน้อยก็มักกินอยู่ดอกแบบนี้ก็ได้
เขาบ่เคยพ่อเขากินนี่นะ
เจ้า
เขาบ่เคยกิน
ดีใจนำดีใจนำ เจ้าก็คือมื้อนี้น่ะของหลายน้องเอ้ยอ้ายก็เอามาซอยบ่แสนเนาะก็คือ <laughs> เพิ่นเอามาผู้เดียวบ่ได้บ่แสนนะอ้ายก็ได้เอามานำ ก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ เจ้า ก็คือบ่ได้ไปหาหน่อไม้เนาะก็คืออันบอกเพิ่นเลยเนาะบอกเพิ่นว่า <laughs> ให้อยู่เนาะเจ้า ก็ช่วงนี้ก็มีแต่หาเกี่ยวข้าวเท่านั้นบ่เนาะ
หาเกี่ยวข้าวหาหน่อไม้ ข่อยก็หาหน่อไม้แม่ไปเกี่ยวข้าว
แบบนี้ติ
โดยสลับกัน
เจ้าก็น้องดาเด้น้องดาเกี่ยวข้าวนำแม่อยู่บ่
เอาน้อง
บ่ได้ไปบ่บางทีก็เอาน้องบ่
โดยเอาน้อง
น้องดาผู้นี้ก็เอาน้องบ่
เขาเรียน
เข้าโรงเรียนเนาะ เจ้าแม่เพิ่นก็สู้เนาะอยากให้อันลูกเต้ามีอยู่มีกินเนาะยันลูกเต้าอดเนาะ แสดงว่าเพิ่นก็ สู้อยู่เด้ ก็เพิ่นนอนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มาพี่บ่
นอนอยู่พุ่นเลยจนแล้วเขา
อ๋อเมื่อคืนนี้เพิ่นบ่ได้มาติเมื่อคืนนี้
บ่ได้มาไปตั้งแต่มื้อนั้น
อ๋อ เพิ่นไปจักมื้อได้ครับไป
สองมื้อแล้ว
อ๋อก็หลายมื้อได้เนาะแบบว่าเพื่อสิแล้วนาเนาะ
ไม่ใช่แรกก็พอแฮง หาขนาดช่วยผู้นี้
ถ้า เกี่ยวจนเท่าแล้วเพิ่นจังให้เงินเนาะน้องเนาะ
โดย
จ้าก็คืออันน้องหนุ่มที่ว่าไปอยู่นำเพิ่นก็มาบ่มื้อนี้มาดินนำอยู่บ่
ก็มาอยู่มาเมื่อเช้านี้
มื้อนี้ก็ตอนแลงก็มาอยู่บ่
ตอนแรกบ่มาดอกมา
ผมฮู้อยู่บ่ฮะเพิ่นฮู้อยู่บ่ว่าแบบว่าสิได้เอาของมาแบบนี้นะ
บ่ได้ฮู้บ่ได้บอก
บ่ได้ฮู้ อ๋อก็บ่ได้ฮู้เนาะ ເຈົ້າ ກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ຈັ່ງອ້າຍເຫັນມື້ນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່.
ກໍຫົວພຽງຫົວໄປເນາະ ກັບອັນນ້ອງຫຼ້າຜູ້ນີ້ກໍຍັງລື່ນກັນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ກໍຫຼາຍ <laughs> ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ລູກເພິ່ນນະ. ເຈົ້າ ກໍຄືຕ້ອງໄດ້ແຍກກັນເນາະ ຊັ້ນຢູ່ນຳກັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ກຸ້ມ.
ແມ່ນແລ້ວ ຕ້ອງບໍ່ກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນເນາະນ້ອງເນາະ. ເຈົ້າ ກໍຄືວ່າແນ່ເນາະ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະນ້ອງເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ກໍອວຍໄຊອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນເປັນບໍ່?
ອວຍພອນບໍ່ເປັນ.
ອໍ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ ກໍເຮົາບໍ່ເຄີຍເວົ້າເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງແຫຼະເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ເຮົາກໍດີ
ດີມີແຮງເດີ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນລວຍ.
ເຈົ້າ
ໂດຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ກໍເຮົາກໍດີໃຈເນາະນ້ອງເນາະ. ກໍເຄີຍຄິດເຄີຍຝັນບໍ່ນ້ອງ ແບບເຄີຍມີແບບນີ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ.
ເຈົ້າ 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 ຈັ່ງໃດກໍຄືວ່າແຫຼະ ອ້າຍກໍມາກໍສູ້ໄປແຫຼະນ້ອງເອີຍ. ກໍຄື ລືມຖາມເນາະ ກໍຄືນ້ຳໃນຂອງນ້ອງນີ້ຊະເນາະ ແບບນ້ຳກິນນະ ນ້ຳກິນບໍ່ ນ້ຳກິນຊະ?
ນ້ຳກິນກໍໄປຕັກຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ນຳເອື້ອຍນ້ອງ.
ແບບນ້ຳ
ຂໍຕັກນຳເຂົາທຸກມື້.
ມັນກິນນ້ຳແບບໃດເນາະ?
ນ້ຳອັນນີ້ເຂົາຂຸດເດ້ ເຂົາຖັງ.
ອໍ ແບບຂຸດບໍ່? ໂດຍ. ອໍ ນ້ຳສ້າງນະ.
ໂດຍ.
ອໍ ນ້ຳໃຊ້ເດ້ຫະ?
ນ້ຳໃຊ້ກໍກິນນຳກັນ.
ອໍ ນ້ຳໃຊ້ນ້ຳກິນ ນ້ຳໃຊ້ກັບນ້ຳກິນກໍອັນດຽວກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າ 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 ກໍຄືຖ້າເຮົາຈະປູກຜັກນີ້ບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ ມັນເປັນແບບນັ້ນເນາະ.
ບໍ່ມີນ້ຳ.
ອໍ ບໍ່ມີນ້ຳເນາະ ຍາກເນາະ ບໍ່ໄດ້ກະ ເຈົ້າ ກໍບໍ່ມີ. ແຕ່ກໍແມ່ ຖ້າແມ່ເພິ່ນຮູ້ບໍ່ນີ້? ບໍ່ຮູ້ດອກເນາະ.
ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້ດອກເນາະ. ໂອ້ຍເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກໍຮູ້ ເພິ່ນໄປນີ້ໄກບໍ່ນ້ອງ?
ກໍໄກດອກ ປາໄຫຼພຸ້ນໃດ.
ອໍ
ລົງເຫັນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໄກເນາະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ໄດ້ ກໍຈັ່ງໃດກໍໄວ້ໃຫ້ແມ່ <laughs> ໄວ້ໃຫ້ແມ່ດີໃຈເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ແມ່ດີໃຈແດ່ເດີ ຈະກິນເບິດປະເພິ່ນເດີ. <laughs> ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ຖ້າແມ່ເພິ່ນຕອບແທນເພິ່ນເດ້ຊະເນາະ ພໍໃຫ້ເພິ່ນດີໃຈເນາະ. ກໍຫຼາຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີຖ້ວຍມີໝໍ້ສຳມະປິເນາະ. ເຈົ້າ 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 ກໍໂອເຄແລ້ວຊະເນາະນ້ອງເນາະ. ອ້າຍກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບແລ້ວ ກໍຂໍໃຫ້ຄອບຄົວຂອງນ້ອງເນາະ ສູ້ຊີວິດໄປນີ້ແຫຼະນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ບໍ່ມີຫົວໜ້າຄອບຄົວກໍຢາກລຳບາກແຫຼະເນາະນ້ອງເນາະ.
ລຳບາກຂ້ອຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ລຳບາກໜັກຫຼາຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຄືນ້ອງນະເປັນຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ກໍຄິດເດີນ້ອງເດີ ຊ່ອຍຫາ ນ້ອງຫຼ້າກໍໃຫຍ່ຂຶ້ນມາກໍເດີ ເປັນໃຈເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ ສູ້ເອົາເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ຄືຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ກໍໄປເລີຍ ຫາກ່ຽວເຂົ້າເນາະ <laughs> ສູ້ເນາະ. ເຈົ້າ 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 ກໍຂໍໃຫ້ຄອບຄົວຂອງນ້ອງເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆ ອ້າຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ. ເຈົ້າ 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 ສະບາຍດີເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ. ເຈົ້າ <laughs> ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຈິດກໍໄດ້ສຳພາດເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍດີໃຈເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວຈິດກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າ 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 ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຈິດກໍໄດ້ຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເພິ່ນກໍດີໃຈເນາະ ດີໃຈແຮງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍມີແບບນີ້ຈັກເທື່ອຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມາມື້ນີ້ກໍບໍ່ພໍ້ແມ່ເພິ່ນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນກໍໄປກ່ຽວເຂົ້ານະພີ່ນ້ອງ. ກໍພຸ້ນແຫຼະ ຈັກມື້ໃດເພິ່ນຊິໄດ້ມາເນາະ ເພາະວ່າໄປກ່ຽວເຂົ້າຄົນເພື່ອຊິແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ກໍມື້ນີ້ກໍດີໃຈເນາະ ດີໃຈນຳຄອບຄົວເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ. ກໍກ່ອນອື່ນກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ກໍບ່າວຈິດກໍຊິຂໍອະນຸຍາດເອີ່ຍຊື່ເพิ่นเนาะ ກໍຊື່ຂອງເພິ່ນກໍຊື່ວ່າແມ່ພິລົມ ເປມພົງເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ຕາມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ສາທຸເຈົ້າ. ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍທ້າຍນີ້ບ່າວຈິດກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຈິດກໍກາບຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ກາບຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ຕິດຕາມບ່າວຈິດ ໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຈິດເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ກໍອັນນີ້ບ່າວຈິດກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.